โค้ชครับวิเคราะห์สูตรประกันสังคม CARE หน่อยได้ไหมครับตอนนี้ถกเถียงกันแยะมาก ผมพูดสั้นๆแค่นี้เลยนะสำหรับ ไอสูตร CARE เนี่ย เรื่องของประกันสังคมมาตรา33ออกจาก33ในฐานะพนักงานประจำแล้วไปต่อ39แล้วได้เงินน้อยกว่า ผมพูดเรื่องนี้มันนานมาก ผมสอนทีไรผมก็พูดเรื่องนี้ตลอด ยกตัวอย่างง่ายๆคนทำงานประจำ15ปี จากนั้นออกไปทำธุรกิจส่วนตัวไม่ส่งประกันสังคมต่อตอนเกษียณไปรับ 3,000 ทุกเดือน แต่คนที่ทำงานประจำ15ปีแล้วลาออกไปขายก๋วยเตี๋ยวต่อด้วยมาตรา39อ่ะ อีก20ปีรวมเป็น35ปีได้ 2,400 ผมพูดเรื่องนี้มาโคตรนานแล้วก็เคยส่งคำถามไปถามประกันสังคมว่าทำไมสูตรมันเป็นอย่างนี้อ่ะ เขาก็ส่ง15ปีมาเท่ากันในฐานะพนักงานประจำแล้วคนหนึ่งไม่ส่งต่อแม่งได้ 3,000 ตอนจบไอ้คนส่งต่อแม่งได้ 2,400 ถามประกันสังคมประกันสังคมบอกว่าก็สูตรมันเป็นอย่างนั้นน่ะเอ้าไอ้ห่ามึงเห็นว่าสูตรแม่งไม่โอเคอ่ะ เห็นไหม มึงปล่อยให้ทำอย่างนี้ได้ยังไง เพราะฉะนั้นผมเชียร์ทีมประกันสังคมก้าวหน้ามากๆครับแล้วจากสูตรของเขา ไอ้คนที่ทำงานประจำไปตลอดชีวิตน่ะมันก็ได้เท่าเดิมอะฮะไม่ได้น้อยลง ส่วนไอ้คนทำงานประจำแล้วออกไปต่อ39เขาจะได้เยอะขึ้นแต่ไม่ได้บอกว่าได้เยอะกว่าถูกไหมเขาได้เยอะขึ้นแต่มันก็ต้องดูจำนวนปีด้วย พูดเป็นภาษามนุษย์ที่สุด ไม่มีใครได้น้อยลงแต่คนที่ทำมาตรา33ก็คือเป็นพนักงานประจำแล้วต่อ39เขาควรจะได้มากกว่านี้ ไอ้สูตรเดิมมันเฮงซวย ดังนั้น ทีมนี้เขาทำเรื่อง CARE มามันดี เนอะแต่ก็เห็นว่ามีกระแสปั่นต้านไม่รู้จะต้านทำส้งตีนอะไรของมันไม่รู้นะผมก็งงๆอยู่เหมือนกันเนาะ ก็หัดฟังกันบ้างสิเขาก็พูดอยู่นั่นน่ะ ไม่รู้มันจะงงอะไรกันเนาะ introvert ไม่ต้องไปกังวลมันดีขึ้นกว่าเดิม เรียกว่าพี่ใช้คำนี้ ได้รับเงินคืนแบบสมน้ำสมเนื้อ ใครส่งมากก็ต้องใครส่งมากส่งนานก็ต้องได้มาก เพราะฉะนั้น สูตร CARE มันดีขึ้นกว่าเดิมครับ นะผมก็เชียร์ด้วย นะผมก็เชียร์
และทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นที่มีต่อบำนาญสูตร CARE ของคุณหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์ฮิวนะคะ เป็นโค้ชจากรายการ Money Coach นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าคุณหนุ่มเนี่ยก็ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่ามีความเชี่ยวชาญทางด้านการเงิน แน่นอนว่ามากกว่าดิฉันแน่นอน ก็ออกมา support นะคะสูตรนี้แล้วก็ได้อธิบายอะไรหลาย ๆ อย่างที่หลาย ๆ คนน่าจะมีคำถามเนาะว่าเฮ้ยถ้าเป็นแค่ทีมประกันสังคมก้าวหน้าพูดหรือว่าสสมาพูดเนี่ย bias หรือเปล่านู่นนี่นั่น อันนี้เราฟังจากคนกลางแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินเลยก็ต้องขอบคุณมาก ๆ นะคะ อย่าลืมเข้าไปทำประชาพิจารณ์กันนะคะทุกคนใกล้จะหมดเวลาแล้ว